หลังจากพิธีเปิดนะคะเราก็จะเข้านำเข้าสู่ท่าน ช่วงของการนำเสนอข้อมูลโครงการนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่ช่วงของการอภิปรายและฟังความคิดเห็นท่านร่วมรับประทานอาหารกับเราก่อนนะคะ ค่ะถุงผ้านี้ตั้งใจเป็นของที่ระลึกนะคะสำหรับท่านที่มาเข้าร่วมการประชุมในประกอบการประชุมเล่มนี้นะคะทางท่านวิทยากรนะคะได้สรุปสาระสำคัญชื่อเว็บไซต์นะคะ อีเมลได้ทราบข้อมูลเรื่องใดท่านสามารถติดต่อได้โดยตรงนะคะในกลุ่มบริษัท
กับพื้นที่ไปแล้วก็ก็เปิด
อีกชุดหนึ่งนะคะก็จะเป็นแผ่นพับประชาสัมพันธ์ชุดนี้นะคะก็จะอ่าน
แยกเขตไป ชุมชนเพื่อให้ประชาชน
ค่ะขณะนี้นะคะท่านประธานก็เดินทางมาถึง
มาแต่ละทิศขึ้นได้ ไม่ต้องไปวนไปไกล
ห้องประชุมของเราแล้วนะคะข้อมูลแล้วก็พักผ่อนกันสักครู่หนึ่งค่ะ
มาขึ้นว่าไป ครับ สามห้าหก
แล้วเราจะเข้าสู่พิธีเปิดการประชุมกันค่ะ
ใช่ครับ และที่นี่ลงไปพิเศษหน่อย ด้านนี้ส่วนใหญ่จะเป็นที่ว่าง บนถนน ที่ว่างถนนครับ พื้นที่ของหน่วยงานราชการเนี่ย ก็มีความจำเป็นจะใช้ของตัวเอง ได้ไหนเลยเนี่ยนะครับ ก็ลองให้ที่ปรึกษาดูว่าเราก็เวรคืนส่วนเก็บเงิน เราก็เก็บเงินเนี่ยไป ไปใช้ให้กับประชาชนสามสิบห้ากิโล ตรงนี้จะเป็น interchange ใหญ่นะครับ ก็รับรถจากสุพรรณทางทิศตะวันตกใหญ่ นะครับ แล้วก็จากที่เดิมที่
คณะผู้บริหาร
ลงทุน
เมืองลงทุน
ทั้งอุตสาหกรรมพาณิชยกรรม
ได้เดินทางมาถึงห้องประชุมแห่งนี้แล้วนะคะ
นิคมอุตสาหกรรม
ขอเสียง ค่ะขอบคุณค่ะ
นิคม นิคมอุตสาหกรรมทุกแห่งก็จะมี
ค่ะก่อนจะถึงวันทางพิเศษสายอุดรรัตยาพระนครศรีอยุธยาโดยในวิธีการลำดับแรกนะคะจะเป็นการกล่าวต้อนรับคณะที่มาเยือนอยุธยาค่ะกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนคร
ต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในทางบวกเป็นอย่างยิ่งนะครับเกิดขึ้น ในสามปี ข้างหน้านี้นะครับให้ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นมีศักยภาพ ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับผมเชื่อว่าคน ทั่วไป แล้วก็ทางรางนะครับของจังหวัดนะครับวันนี้เราจะได้มีทางด่วนพิเศษนะครับก็ต้องอาศัยงบประมาณของรัฐบาล รัฐบาลจะเปลี่ยน นะ การทางพิเศษก็สามารถดำเนินโครงการนี้ได้ด้วย ทางน้ำนะครับซึ่งมีโครงการเกือบสองพันล้าน นะเพื่อที่จะทำให้ ความเป็นรูปธรรมนั้นเกิดขึ้นได้หรือไม่ได้นะครับ แล้วก็จะส่งผลระยะยาวต่อระบบเศรษฐกิจนะครับ สำหรับการ สอบถามความรับฟังความคิดเห็นในวันนี้
ค่ะ และขอเรียนเชิญคุณเทิดศักดิ์ พ่วงจินดาผู้จัดการ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านผู้ว่าราชการท่านผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศ ได้กรุณาเดินทางให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดการสัมมนาครั้งที่หนึ่งมหาอุทกภัยเมื่อปี สองพันห้าร้อ ห้าสิบสี่ เส้นทางทั้งหมดเนี่ยถูกตัดขาดไม่ยาที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร พระราชวังบางไทรหมายเลขสามสิบสองหรือทางหลวงสายเอเชีย เป็นเส้นทางหลักในการเดินทางสู่ภาคกลางตอนบน ผ่านอำเภอพระนครศรีอยุธยาและไปสิ้นสุดที่อำเภอบางปะหัน บริเวณจุดของสายเอเชีย มีการศึกษาเพื่อให้วางแผนเชื่อมโยงไปยังศูนย์ศิลปาชีพบางไทรในการพัฒนาโครงข่ายทางพิเศษ เพื่อรองรับความต้องการการเดินทางการขนส่งสินค้าดังกล่าว
ต้องเรียนท่านผู้เกียรติทุกท่านครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนั้นมีภารกิจนะครับ เกี่ยวข้องกับขับมาร่วมในการเปิดสัมมนาครั้งที่หนึ่งนะครับในโครงการนี้ แล้วก็ได้
ไล่ยาวเป็นแนว รั้วกั้น <coughs> ก็ปรับ <coughs> ถ้าถ้าชุมชนเขาใช้ การว่ามันทำไปเสียเปล่าแล้วมันต้องมีคนดูแล ปัญหาคือ ถ้าไม่มีคนใช้ มันก็ พี่ก็ ตัด ดึง คือค่าขาย เออเทคอนกรีตอะ อ๋อ ฟังก์ชันของของแต่ละอย่างว่ามันโอเคป่ะ หน้าที่ของมันอ่ะ ไม่หมายถึงว่าเป็นอย่างนั้นอ่ะ อีกหน่อยห้าห้าปีสิบปี โอเครถวิ่งเนี่ยเศษอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย นะ